สวัสดีค่ะ ช่วยกันร้องด้วยนะ มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่ที่เห็น พูดสิ ว่าไม่มีอะไร จะฟังเธอเท่านั้น จะไม่คิดไปไกล รักเธอ รู้ใช่ไหมคนดี แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังมีใจ จะทิ้งฉันไปจริง หรือ พร้อมกันฉันได้ไหมทำไมจึงเป็น ฉันชัดๆสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันต่างไปแล้วฉันหมดความสำคัญ ก็บอกเลยไม่รักกันฉัน ก็จะไป คนเมื่อใจของฉัน เธอเป็นคนยึดไว้ ทั้งใจ ฝากให้เธอดูแล มีคนเดียวเท่านั้น คนที่ฉันจะแค่ รักเธอ และจะรักความจริง แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังมีใจ จะทิ้งฉันไปจริง หรือ โบกมือสวยๆฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ทางนี้บ้างแล้ว ฉันฉันฉันสักทีบอกสิ เธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันต่างไปแล้วฉันหมดความสำคัญ บอกเลยไม่รักกันฉัน ก็จะไป น้อยใจจังเลยทำไมคนแถวนี้ไม่ยอมโบกมือไปด้วยกันเลยอะคะแล้วขอดูมือหน่อยแล้วทีนี้ ข้างบนขอมือหน่อยค่ะ ฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ฉัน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 ที่บอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่เธอรักครั้งนี้มันตายไปแล้ว ถ้าฉันหมดความสำคัญ แต่ไม่รักกันฉันพร้อมจะไป ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือกับเสียงกรี๊ดที่ดังมากๆเลยนะคะ ขอดังกว่านี้นิดนึงได้ไหมหนึ่งสองสาม อย่างนี้สิอย่างนี้สิ วันนี้นะคะวันอ๋อลืมก่อนสวัสดีสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีทุกคน สบายดีกันไหมคะ สบายดีนะโอเค วันนี้อะไรนะไม่ไหวแล้วเป็นไร อะไรนะ ไม่มีอะไรเออหนูอายวันนี้นะคะทุกคนเป็นวัยรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กรุ่นหนุ่มสาวหรือว่ารุ่น นะ ก็ทุกคนวัยรุ่นนะคะวันนี้เราจะมามันเราจะมาร้องเพลงเราจะมา โบกมือไปด้วยกันถ้าเกิดร้องเพลงไม่ได้ขอแค่โบกมือก็พอแล้วขอจริงๆขอแค่มือยกขึ้นสูงๆนะคะแล้วก็โบกไปพร้อมๆกันแล้วร้องเพลงนะ อ่ะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นผู้หญิงคนเดียวบนเวทีนะคะ หนุ่มๆล้อมรอบก็จะมีอาการรู้สึก รู้สึกเขินเป็นธรรมดา ถ้าเกิดใครที่มีอาการเช่นเดียวกัน ขอให้ลุกขึ้นเต้นไปด้วยกัน รู้นะ รู้นะรู้นะรู้นะ ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจก็เกินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กเล็กไม่รู้ต้องเริ่มยัง เธอไม่รู้ความในใจสักที บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยังไกลไกลฉันคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดีคิดก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมา ว่าแอบรักฉันมาตั้งนานอยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นก็ จนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดและก็ดี อยากเต้นก็เต้นเลยคนข้างๆพรุ่งนี้ก็ไม่เจอกันแล้วนะคะอย่าเขิน อ่ะบังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนไกลไกลฉันคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดีคิดก็ยิ่งเริ่มเพลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมาตั้งนานอยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นเขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดและก็ดี ทำไมคนที่นี่นิ่งกันจังเลย สงสัยไม่มีวัยรุ่นแน่เลย ขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมคะ แนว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  ก็เขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดก็พอเขินจนใจเต้นไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิด ให้ฉันเตรียมใจสักนิด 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 และก็ดี ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ สองแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่ไม่ยอมเต้นกับนนเลย น้อยใจมากรู้ไหม เก้าอี้เนี่ยเขามีไว้ไม่ใช่ให้นั่งนะคะเขามีไว้ตั้งไว้ให้ดูเล่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าศิลปินท่านต่อๆไปออกมา พี่ชายเราทั้งหลายออกมา ลุกเถอะนะคะขอร้อง เพราะว่าพวกเราจะ happy มากๆเลยเวลาที่แบบเห็นว่าคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ร่วมกับพวกเราไปด้วยเวลาเราร้องเพลงโดยเฉพาะเพลงมันๆนะถ้าเกิดว่าใครโดดได้เนี่ยโดดเลย คนข้างๆไม่ต้องห่วงหรอกพรุ่งนี้ก็ไม่เจอกันแล้ว โอเคนะ สำหรับตอนนี้หน้าที่นั้นก็หมดลงแล้วนะคะ เห็นไหม น่าเสียดายไหมล่ะ ไม่ยอมเต้นกันเอง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะยกหน้าที่ให้กับพี่ชายคนหนึ่งของนนท์นะคะ ขอเชิญพบกับ หนุ่มหล่อคนต่อไป เราจะไม่บอกว่าใครให้เขามาเซอร์ไพรส์คุณเอง เชิญพบกับหนุ่มคนต่อไปเลยค่ะ